ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะผมมีเพจแนะนำนั่นเองนะเป็นเพจรับซื้อขายรหัส ROV นั่นเองนะแอดมินต้น TP7 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมนะฮะก็วิธีการสอบถามข้อมูลก็กดไปที่ข้อความแล้วก็เขียนไปเลยนะครับผมนะสนใจรหัส ROV นะครับผมนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟ beta เวียดนามนั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ในโหมดใหม่นั่นเองนะ Auto Chess นั่นเองนะครับผมนะซึ่งโหมดนี้จะทำการเข้าไทยแบบเร็วๆนี้แล้วนะครับผมนะผมก็จะมาทำการแนะนำการเล่นโหมดนี้แบบขั้นพื้นฐานกันเลยนะครับผมนะฮะ ก็คือผมไม่ได้มีสคริปต์หรือว่าไม่มีอะไรพูดผมมาด้นสดเลยนะครับผมนะฮะก็ผิดพลาดอะไรตรงไหนผมก็ต้องขออภัยนะซึ่งผมจะ เล่นกับบอทก่อนนะเพื่อที่จะให้อะไรนะ ง่ายในการอธิบายกันแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคเอาสักหมดเลยก็ได้มา ซึ่งโหมดนี้นะครับผมนะก็จะเป็นการเล่นแบบชิลๆแนววางแผนนะครับผมนะฮะแล้วก็คือมันจะนานเล่นนานกว่า 5v5 อีกนะครับผมนะซึ่งมันตาหนึ่งจะตกอยู่ประมาณนี้20 นาทีถึง 30 นาทีนะครับผมนะเผลอๆแม่งเกือบ1 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะก็ค่อนข้างที่จะนานนะโอเคพอเข้าเกมมานะครับผมนะมันจะให้เราเลือกการเล่น combo ผมขอเรียกว่าเป็นสายกันแล้วกันนะเป็นสาย mage สาย fighter นะแล้วก็สาย carry นะครับผมนะนี่ครับผมเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีฮีโร่ราคาจะไม่เท่ากันนะครับบอกอันนี้ซึ่ง เขาเรียกความสามารถ ผมไม่ขอเรียกความสามารถกันละมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ buff นะครับผมนะฮะ buff แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับผมนะฮะโอเคย้ายไปก่อนนะย้ายไปก่อน โอเค ซึ่งตาแรกมันก็จะให้เราโดนคลิปเพื่อหาของหาตังอะไรประมาณตามปกตินะครับผมนะซึ่ง buff ไอ้พวกนี้นะเราที่คือเราจะสามารถที่จะ combo ได้นะฮะนี่ผมมีโอกาส 25% นะเห็นปะซึ่งคือผมจะไม่อธิบายตรง buff เพราะว่าผม มันเยอะเอาง่ายๆคือมันเยอะนะครับผมจะมาอธิบายขั้นพื้นฐานก่อนนะครับผมนะฮะเนี่ยผมถ้าเราซื้อตัวฮีโร่นะฮะซ้ำกันเรื่อยๆนะฮะคือเราจะสามารถที่จะอัพเป็นเลเวล2ได้หรือว่า2ดาว3ดาวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคนะฮะแล้วก็ซ้ายล่างนะครับผมนะท่านผู้ชมอาจจะเป็นเห็นเป็นเลเวลนะครับผมในอันอัพเลเวลเราจะต้องใช้4 บาทนะครับผมนะฮะซึ่งถ้าอัพเลเวลเพิ่มเนี่ยคือเลเวล4ผมก็สามารถที่จะใส่ฮีโร่ได้4ตัวนะครับผมนะโอเคประมาณนี้เห็นป่ะคือเราก็ ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้แหละฮะสลับ turn กันไปแบบสู้กันไปสู้กันมาประมาณนี้นะครับผมนะพวกนี้มันก็เป็นสายล้วงนะครับผมจะไปล้วงที่แนวหลังสุดเลยนะครับผมนี่ นะฮะ ซึ่งมันยังมีเทคนิคการเล่นอีกหลายอย่างมากนะครับผมแล้วแต่คนจะเล่นเลยนะฮะนี้ซึ่งมันมีเทคนิคในการแบบดองเหรียญนะครับผมนะมีเยอะมากนะครับอันนี้คือขนาดผมเล่นแบบ ผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะคือผมก็ศึกษาได้ประมาณนี้นะครับผมนะเนี่ยผมแล้วก็ถ้าเรา เขาเรียกอะไรนะ เราสามารถที่จะ reset หน้ากระดานได้นะเนี่ย reset เราก็จะใช้ตังค์1บาทมันก็จะเพิ่มไปที่2บาทอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะ อันนี้เอ้ยนี่มันมี buff นี่ครับผมไอรินะครับผมนะไอริผมลองใส่ไอริเนี่ยผมถ้า buff มัน combo กันมันจะขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้นะเห็นป่ะมันก็จะขึ้นครบ2เห็นป่ะอันนี้ครับผม นินจาสามารถอ้าวกำลังจะอ่านนินจาสามารถลดเกราะศัตรูได้นะครับผมได้ว่าลดเกราะ 50% ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะในการเล่นแบบ combo แต่ละสายนะครับผมนะคือผมจะไม่อธิบายเรื่องนี้ก่อนผมจะไม่อธิบายคือมันเยอะมากนะแต่ละสายนะ โอเค นี่ฮะแล้วก็ซื้อตัวที่มันซ้ำๆกันไปนะครับผมนะเห็นปะซ้ำกันไปคือเราจะอัพเป็นเลเวล2เลเวล3นะเดี๋ยวผมจะพยายามจะอัพเป็นเลเวล3ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะอันนี้คือผม สะสมเหรียญนะฮะเนี่ยผมนะถ้าเราซื้อตัวแบบซ้ำๆกันบ่อยๆนะมันก็จะขึ้นมา2ดาวเห็นปะมันก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะฮะเฮ้ยดีครับผมมาเรื่อยๆเลยนะฮะคือเกมนี้มันเน้นที่ดวงด้วยนะฮะใครดวงดีก็โชคดีนะฮะก็ใครดวงซวยก็ซวยไปนะครับผม <laughs> เกมนี้คือมันเน้นดวงจริงๆนะครับผมนะฮะซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับผมนะว่า เขาเรียกว่าดูอนาคตได้นะเนี่ยผมกดที่เลเวลนะฮะตอนนี้คือผมเลเวล3อยู่ตรงนี้นะครับผมเลเวล3มันจะมีโอกาส drop สีขาวนะครับ 60% นะสีเขียวอีก 25% สี ฟ้าอีก 15% นะครับผมนะซึ่งฮีโร่แต่ละสีก็ มันก็ยิงโหดเนาะที่ drop น้อยๆสีทองคือมันโหดมากนะครับสีทองเดี๋ยวให้ดูสีทองนี่ต้องเลเวล6ขึ้นไปจะมีโอกาส drop แค่ 1% นะเลเวล7โอกาส drop แค่ 3% นะเลเวล8โอกาส drop แค่ 7% เลเวล9แค่ 10% นะคิดดูคือมันฮีโร่มันค่อนข้างจะโหดนะสีทองนะครับผมนะฮะ ก็ดีอยู่ เนี่ยแล้วก็ฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆนะ เราก็สามารถอัพได้นะคือเอาจริงผมจะอัพให้ดูเลยก็ได้เห็นว่าอัพเป็นเลเวล4ผมก็สามารถยัดฮีโร่ได้อีก1ตัวนะครับผมนะผมจะเอาอะไรมาเล่นดิ แล้วแต่เราอยากเล่นเลยนะเนี่ยผมไฮยาเตะโอ้โหเดี๋ยวผมจะอัพเป็น3ดาวให้ท่านผู้ชมดูนะจะได้ไม่งงนะว่าเอ้ย3ดาวมันทำยังไงวะอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค ผมจะใส่ไฮยาเตะไปอีกตัวเลยก็แล้วกันนะ carry 2 carry นี่มันเวล1อยู่นี่หว่า ผมลืมบอกนะถ้าฮีโร่เราเนี่ยเวลาเรากำลังสู้เนี่ยคือถ้าเราอัพเป็น2ดาวอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะยังไม่อัพนะฮะคือมันจะอันนี้โกงเกินไปนะมันต้องแบบรอให้มันสู้กันเสร็จก่อนมันถึงจะอัพเป็น2ดาวให้นะเห็นปะอัพ2ดาวนี่เราแล้วก็เปลี่ยนฮีโร่แล้วก็สามารถย้ายของได้นะย้ายของไปให้เอาเคียวให้ไฮยาเตะดีกว่ามา แล้วก็ของแท้งโอ้ไม่มีให้แท้งเลยไม่มีแท้งให้เล่นเลยนะฮะ โอเคยัดนาคอสไปนี่ครับผม buff นาคอสเอ้ย buff อะไรวะ buff assassin เห็นป่ะ buff assassin มาทำอะไรได้เดี๋ยวมาดูกัน กะจะแบบไม่อะไรว่าอธิบายเรื่อง buff นะแต่ก็มันขึ้นมาแล้วก็ต้องอ่านให้ท่านผู้ชมฟังกันแล้วกันนะสายล้วงนะครับ assassin นะจะลอบเข้าไปโจมตีแถวหลังของศัตรูนะฮะเริ่มเกมและจะได้ buff effect ลอบโจมตีนะเพิ่มความแรงคี125% วิ่งเร็วอีก 20% นะเอา แล้วก็เป็นเวลา 15 วิเนี่ยผมมันขึ้น buff มาก็ดีนะครับผมนะ คือมันแล้วแต่เราจะเล่นอ่ะแล้วแต่เราจะวางแผนจัดสาย combo ของเรานะซึ่งถ้าตัวล้วงเยอะมันก็อาจจะไม่ดีนะครับผมเพราะว่ามันมีแท้งมีอะไรมันอาจจะมีตัวกันนะครับผมนะ คือพวก buff อะไรพวกนี้ อะไรที่ขึ้นมาผมก็จะอธิบายกันแล้วกันคือผมคงอธิบายได้ไม่หมดนะเพราะมันเยอะมากนะครับผม อ้าวนี่ครับผมเราก็เลือกของให้นี่ของตีไว้ให้ฮายาเตะเลยนะครับผมนะเนี่ยผมสังเกตได้นะว่าฮีโร่ไหนที่เราควรใส่นะมันจะขึ้นกดรูปไลท์ให้เรานะครับผมมีฮายาเตะไอรินาคอสนะครับผมให้ฮายาเตะก็แล้วกันนะผมเน้น damage carry เลยก็แล้วกันนะฮะ เนี่ยผมสีม่วงเริ่มมาฮะก็เป็น เอ้ยนี่มันมี combo ด้วยเดี๋ยวผมจะยัดให้ดูฮะ เนี่ยผม combo อันนี้คือจะเป็นการ reset พลังงานนะผมจำไม่ผิดหลังจากการใช้ skill จะฟื้นฟูพลังงานบางส่วนทันทีนะครับผมฟื้นฟูพลังงาน 30% เห็นปะคือพลังงานนี่ก็คือเป็น mana นะครับผมนะ mana ผมเรียกง่ายๆคือ mana ก็แล้วกันนะครับผมนะถ้า mana เต็มปุ๊บมันจะใช้ skill สังเกตดูนะแต่ละตัวไม่มี mana ครับผมถ้าเวลาตีปุ๊บเห็นปะ mana ก็เริ่มขึ้นดูสังเกตดูถ้า mana เต็มปุ๊บมันก็จะใช้ skill นะฮะดูว่าผม ฟิลเห็นปะนี่ครับผมประมาณนี้ นะฮะก็ เราต้องจัดดีๆว่าให้ตัวแคต้องให้ carry ยิงฟรีอ่ะถ้า carry ยิงฟรีมันจะโหดมากนะครับผมเพราะว่ามัน mana มันจะขึ้นตลอดแล้วมันจะใช้ skill ตลอดนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังพยายามหา3ดาวให้ท่านผู้ชมก่อนฮะโอเคเอา คิวเลน โอเค โอ้ไฮเตะอีก2ตัวนะฮะอีก3ตัวผมก็จะ3ดาวแล้วไฮเตะ หาก่อน เนี่ยผมในการดองเหรียญนะมันมีข้อดีอย่างนี้แหละฮะถ้าดองเหรียญเยอะๆเราก็สามารถที่จะกด หาได้เลยผมขอขายทิ้งก่อนก็แล้วกัน คือไม่ได้เล่นจริงจังอยู่แล้วผมจะมานี่ผมถ้ารวม3ดาวได้มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะ3ดาวแล้วกดปุ๊บมานะมันจะเป็นไฮยาเตะที่ซุปเปอร์โหดเลยทีเดียวนะครับผมนะ โอเคฮะเอ้ยผมลืมเอาอันนี้ โอเคอันนี้คือเราสามารถดู damage ไฮยาเตะได้เนี่ยผมไฮยาเตะ damage ดูดิโห damage แรงมากไฮยาเตะดูฮะ โอ้โหโคตรแรง นี่ฮะ โอ้โหดู damage รวมฮะ 12,000 ฮะตัวอื่นแม่งหลักพันอยู่เลยฮะคือ3ดาวมันค่อนข้างจะโกงมากใครที่ทำ3ดาวได้ก่อนมันจะมักได้เปรียบนะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะว่าดวง มันขึ้นอยู่ที่ดวงเลยเกมนี้ไอ้แนวนี้นะครับผมไอ้โหมดนี้นะฮะ คือใครดวงดีได้3ดาวก่อนก็ มีโอกาสที่จะชนะง่ายมากอ้าวเนี่ยผมคิวเลน3ดาวมาอีกแล้วนะครับผมนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะพยายาม เรามาวัดกันเลยว่าไฮยาเตะกับ คิวเลนใครจะ damage เยอะกว่ากันนะฮะ สังเกตคิวเลนดีๆนะครับมันจะล้วงไปด้านหลังเลยมันจะ warp ไปด้านหลังเลยฮะสังเกตดูสังเกตฮะ ปั๊บเห็นป่ะสายล้วงนี่ฮะไฮยาเตะผมทำ damage ที่เยอะกว่านะเพราะว่าผมใส่ของให้ไฮยาเตะค่อนข้างที่จะเต็มเลยฮะไม่ใช่เต็มไปแค่2ชิ้นนะฮะผมไม่ได้ใส่ให้คิวเลน แล้วก็แล้วแต่เราจะจัดอ่ะมันเป็นเกมแนววางแผนอย่างที่ผมบอกฮะเนี่ยผมใส่แทงมาฟาร์ม creep นะทุกๆกี่ wave ไม่รู้ผมจำไม่ได้มันจะมี creep ให้มาฟาร์มนะครับผมมีมังกรมี Dark Slayer มีหมดเลยนะครับผมนะครับผมก็การเล่นขั้นพื้นฐานก็น่าจะมีเพียงแค่เท่านี้แหละนะครับผมนะสำหรับเทคนิคหรือว่าอะไรนะครับใครที่อยากรู้นะเดี๋ยวผมก็จะมาทยอยในการทำคลิปโหมดนี้เรื่อยๆนะครับผมนะในการเทคนิคการหา3ดาวเทคนิคในการอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับผมนะ เนี่ยการฟาร์ม creep มันก็จะ drop item มาฮะแล้วก็ยัดใส่ให้ตัวอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมนะสำหรับโหมดนี้นะครับผมนะก็ใครชอบก็น่าจะ ชอบอ่ะใครชอบก็น่าจะชอบคือผมขอทิ้งท้ายไว้หน่อยเถอะผมว่ามันต้องมีดราม่าแน่นอนนะฮะคือ โหมดนี้ก๊อปอันนู้นก๊อปเกมนั้นก๊อปผมไม่รู้ว่า อะไรวะไม่เข้าใจงง ก๊อปแล้วมันจะทำไมวะ <laughs> ใช่ไหมคือเราจะไปเดือดร้อนทำไมวะผมก็ไม่เข้าใจนะขนาดคนที่แบบเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นคนเริ่มคิดก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยหรือเผลอๆไม่เขาอาจจะเป็นหุ้นส่วนเดียวกันก็ได้เรายังไม่รู้เลยนะครับผมนะผมขอร้องเลยอย่าดราม่านะเราเล่นเกมไหนแล้วเราชอบเราก็เล่นเกมนั้นกันไปนะเราไม่สามารถที่จะบังคับความคิดใครได้นะครับผมนะที่แบบเราเอ้ยมึงต้องไปเล่นเกมนั้นดิอย่างเงี้ยเห็นป่ะคือคนนั้นก็ไม่ได้ชอบเล่นเกมนั้นเราบังคับกันไม่ได้นะครับผมนะเกมไหนสนุกเขาก็เล่นเกมนั้นขอร้องอย่าดราม่าและอย่าบังคับกันเลยนะครับผมนะฮะ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมบาย